ดีก็ให้มันผ่านเลยไป อันไหนดีเราก็เก็บมาไว้ ในความทรงจำของเรานะคะ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะอืมนี่ก็บ่เคยกินดอกเคยกินแต่อาหารเสริมอย่างอื่นเอออย่างอื่นจังเสริมเสริมตาแน่ตาก็บ่ค่อยดีเนาะอายุหลายแล้วตาบ่ค่อยดี เขาเขาโทรมาถามดอกอืมพวกนี้ก็สิซุ่มซุ่มโทรมามาขายของนะ ยายอ้วนก็ลองสั่งมากินเบิ่งกิน กินมื้อละเม็ดก่อนนอนเพิ่นว่าเป็นสิ่งดีๆ ให้เพื่อนได้รับรู้ด้วยนะคะ ใครที่รู้อะไรดีๆก็มาบอกกัน อืม แล้วมันยังไงเราก็ต้องเดินมันก็จะไหลนะคะ เออ น้ำตาจะไหล เอาเรามองโทรศัพท์นะเพื่อนมีฝูงพบปะ เพื่อนฝูงกันนะคะ เออ ต้องเอาขึ้นได้เสมอนะคะ อืม เพราะฉะนั้นต้องทำให้มันถูกกฎถูกเกณฑ์เขา อะไรอะไรเขาไม่ให้ทำก็อย่าไปทำ อะไรเขาให้ทำก็เราก็ทำ สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกนะคะ เพื่อนทั่วโลกนะคะ แล้วถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปไม่ถึงนะคะ เออ ที่ว่ายางไปผู้เดียวมันยางไปบ่ได้ดอกพี่น้องค่ะบ่มีเพื่อนมีฝูงก็ต้องมีเพื่อนฝูง อืม มันจะได้อยู่กับเรานานๆ <laughs> นะคะ อะไรที่รักษาดีๆก็จะอยู่กับเรานานนะคะ อืม คือเฮาเฮ็ดงานนี่แหละพี่อืม มันจะได้อยู่กับเรานานๆ <laughs> นะคะ อะไรที่รักษาดีๆก็จะอยู่กับเรานานนะคะ อืม คือเฮาเฮ็ดงานนี่แหละพี่ อาหารเสริมน้ำมันปลา ดีก็ให้มันผ่านเลยไป อันไหนดีเราก็เก็บมาไว้ ในความทรงจำของเรานะคะ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะอืมอ้วนหล้นเหี่ยวอยู่เมิดมื้อพี่น้องเอ้ย เหี่ยวเมิดมื้อจะเป็นแนวใด เหี่ยวเราก็ เจ็บคอเอเพื่อนมีฝูงพบปะ เพื่อนฝูงกันนะคะ เออ ต้องเอาเขาเขาโทรมาถามดอกอืมพวกนี้ก็สิซุ่มซุ่มโทรมามาขายของนะ ยายอ้วนก็ลองสั่งมากินเบิ่งกิน กินมื้อละเม็ดก่อนนอนเพิ่นว่าเพื่อนจ๋า เอ ไอ จ๋าพี่มาร์คจ๋า โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าไปเก็บมาไว้ มาเป็นขยะในหัวใจเลย <laughs> เก็บแต่สิ่งดีๆมาไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋า เอมันมัน มันคล้ายๆบีบโต้นะนะคล้ายๆบีบโต้จะว่าสิอันตรายเขาเขาโทรมาถามดอกอืมพวกนี้ก็สิซุ่มซุ่มโทรมามาขายของนะ ยายอ้วนก็ลองสั่งมากินเบิ่งกิน กินมื้อละเม็ดก่อนนอนเพิ่นว่าอาศัยเพื่อน เพื่อนอาศัยเราเราอาศัยเพื่อนนะคะ อืม สู้ๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอืม มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะอาศัยเพื่อน เพื่อนอาศัยเราเราอาศัยเพื่อนนะคะ อืม สู้ๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้าอืม มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนชาวครีเอเตอร์มือใหม่มือเก่า สวัสดีชาวเฟซบุ๊กทั่วโลกนะคะ เพื่อนทั่วโลกนะคะด้วยนะคะ ถึงจะเดินทางไปได้ ไม่ว่าไปไหนๆก็ต้องต้องมีนะคะ ต้องมี ไม่มีเพื่อนไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะคะ ไปถึงทุกคน <laughs> รักทุกคนและคิดถึงทุกคนนะคะ เพื่อนๆจ้ะ เฮ็ดงานก็เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอเฮ็ดบ่ได้ขาดเฮ็ดบ่ได้ขาด ถ้าขาดแล้วมันก็แหว่ง แหว่งแล้วมันก็ไปบ่ฮอดเพื่อนจ๋า เอ ไอ จ๋าพี่มาร์คจ๋า โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าไปเก็บมาไว้ มาเป็นขยะในหัวใจเลย <laughs> เก็บแต่สิ่งดีๆมาไว้นะคะ เพื่อนๆจ๋าเพื่อนๆจ๋า แล้วถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปไม่ถึงนะคะ เออ ที่ว่ายางไปผู้เดียวมันยางไปบ่ได้ดอกพี่น้องคันบ่มีเพื่อนมีฝูงก็ต้องมีเพื่อนฝูงทำไปตามหน้าที่ของเรา เออเพราะเราเป็นพนักงานเขาเขาสั่งอะไรเราก็ทำ อืมอันไหนเขาไม่สั่งก็ไม่ต้องทำนะคะเออ เป็นเดินเดินไปด้วยกันอยู่แล้วเออเพื่อนกันก็ต้องเดินไปด้วยกันอยู่แล้วอาศัยเพื่อนเพื่อนอาศัยเราเราอาศัยเพื่อนนะคะ อืม สู้ๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้าอืม มีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะจ้ะ อืม ฮักทั้งเพื่อนฝูงฮักทั้ง อัน เจ้านายฮักหมดทุกคนล่ะพี่น้อง นานจ้องนานๆเออน้ำตาก็จะไหล ไหลออกมาเราต้องหาอาหารเสริมมาบำรุง รักษามันเย็นอะไรมาที่มันดีๆก็มาบอกเล่ากับ บอกเล่าก้าวสู่กันฟัง บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเนาะเอออันไหนที่มันเพื่อนจ๋า เอ ไอ จ๋าพี่มาร์คจ๋า โอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อาหารเสริมน้ำมันปลา เมื่อนี้ก็ตื่นสายสายเมื่อคืนนี้นอนเดึกเดึกตอบเพื่อนนอนเดึก ก็ได้ ไปซื้อ อ้วนล้นเหี่ยวอยู่เมิดเมื่อพี่น้องเอ้ย เหี่ยวเมิดเมื่อจะเป็นแนวใด เหี่ยวเราก็ เจ็บคอเอจากเถื่อพี่น้องไปบ่หอดจากเถื่อได้จ้า ไปไม่ถึงสักทีไปไม่ถึงสักทีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องทำให้ต่อเนื่องทำให้สม่ำเสมอนะคะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดียายอ้วนก็ดีกับทุกคนหมดแหละเดินเดินเดินไปด้วยกันอยู่แล้วเออเพื่อนกันก็ต้องเดินไปด้วยกันอยู่แล้วเออถ้าไม่มีเพื่อนก็ไปไม่ถึงนะคะ เออ สิว่าย่างไปผู้เดียวมันย่างไปบ่ได้ดอกพี่น้องคันบ่มีเพื่อนมีฝูงก็ต้องมีเพื่อนฝูงเออมีหยังก็แบ่งปันกันมีอะไรรู้อะไรอะไรก็มาแบ่งปันให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะใครไปได้เพื่อนมีฝูงปบปะเพื่อนฝูงกันนะคะเออต้องเออมีหยังกับแบ่งปันกันมีอะไรรู้อะไรอะไรก็มาแบ่งปันให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะใครไปได้รักและคิดถึงทุกคนนะคะรักทุกคนและคิดใส่เพื่อนเพื่อนอาศัยเราเราอาศัยเพื่อนนะคะอืมสู้ๆด้วยจ้ะพี่น้องจ้าอืมมีอะไรก็แบ่งปันกันนะคะแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันเนาะเออสู้ๆต่อไปวันละนิดวันละหน่อยหอมปากหอมคอได้จ้ามายืนยันตัวตนนะคะเพื่อนอืมมันจะได้อยู่กับเรานานๆ <laughs> นะคะอะไรที่รักษาดีๆก็จะอยู่กับเรานานนะคะอืมคือเฮาเฮ็ดงานนี่แหละพี่เย็นอะไรมาที่มันดีๆก็มาบอกเล่าก็บอกเล่าก้าวสู่กันฟังบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังเนาะเอออันไหนที่มัน <laughs> ดีก็สุกคนหมดแหละแต่ว่าเออจังใดกะเอออะไรก็ให้มันผ่านเลยไปเนาะอันไหนที่มันไม่เฮ็ดงานก็เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอเฮ็ดบ่ได้ขาดเฮ็ดบ่ได้ขาดถ้าขาดแล้วมันก็แหว่งแหว่งแล้วมันก็ไปบ่ฮอดก็หาอาหารเสริมมาบำรุงตากินบำรุงตาเนาะเออคันบ่บำรุงมันก็จังเฮาส่องโทรศัพท์อยู่สิหมดมื้อน้ำตาเฮ็ดงานก็เฮ็ดอย่างสม่ำเสมอเฮ็ดบ่ได้ขาดเฮ็ดบ่ได้ขาดถ้าขาดแล้วมันก็แหว่งแหว่งแล้วมันก็ไปบ่ฮอดนานจ้องนานๆเออน้ำตาก็จะไหลไหลออกมาเราต้องหาอาหารเสริมมาบำรุงรักษามันถึงทุกคน <laughs> รักทุกคนและคิดถึงทุกคนนะคะเพื่อนๆบ่เข้าใจก็เลยว่าสิลองกินเบิ่งอีกจะเข้าเบิ่งก่อนว่ามันสิเป็นจังไดอืมเพราะมันเป็นน้ำมันปลามันก็สิบ่อันตรายปานใดวะอืมน้ำมันปลาพนักงาน เฟซบุ๊ก แล้วเด้อพี่น้องเป็นพนักงานพญามากแล้วเด้อสู้ๆกันเด้อจ้าอืมอันใดสิไปได้ดีก็เฮ็ดเอาทำไปตามหน้าที่ของเราเออเพราะเราเป็นพนักงานเขาเขาสั่งอะไรเราก็ทำอืมอันไหนเขาไม่สั่งก็ไม่ต้องทำนะคะเออเป็นมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่ดียายอ้วนก็ดีกับทุกคนหมดแหละแล้วจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะคะเอออย่าเฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์เพิ่นก็แล้วกันเออถ้าผิดกฎผิดเกณฑ์อีหยังก็เกิดขึ้นได้เสมอ <laughs> เกิดแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันเนาะเออสู้ๆต่อไปวันละนิดวันละหน่อยหอมปากหอมคอได้จ้ามายืนยันตัวตนนะคะเพื่อนเป็นสิ่งดีๆให้เพื่อนได้รับรู้ด้วยนะคะใครที่รู้อะไรดีๆก็มาบอกกันอืม แล้วมันยังไงเราก็ต้องเดินนะคะ ถึงจะเดินทางไปได้ ไม่ว่าไปไหนๆก็ต้องต้องมีนะคะ ต้องมี ไม่มีเพื่อนไปไม่ได้ ไปไม่ได้นะคะ ไปคนดีก็ให้มันผ่านเลยไป อันไหนดีเราก็เก็บมาไว้ในความทรงจำของเรานะคะ อันไหนไม่ดีก็ทิ้งไปเนาะอืมอาหารเสริมน้ำมันป้า พนักงานเฟซบุ๊กเหรอเด้อพี่น้อง เป็นพนักงานพญามากเหรอเด้อสู้ๆกันเด้อจ้าอืมอันใดสิไปได้ดีก็เฮ็ดเอาถึงทุกคน <laughs> รักทุกคนและคิดถึงทุกคนนะคะ เพื่อนๆเป็นสิ่งดีๆ ให้เพื่อนได้รับรู้ด้วยนะคะ ใครที่รู้อะไรดีๆก็มาบอกกัน แล้วมันยังไงเราก็